อันนี้นะครับเป็นลำวงนะครับลำวงย้อนยุคนะครับ มีลำวงย้อนยุคนะครับ ตอนนี้ นะครับลำวงย้อนยุค
ส่งผลบุญ
ครับผม
เพราะว่า
ต่อมาจะพา ไปดูตักบาตร108นะครับ
ตลอดไป
อันนี้นะครับตักบาตร 108นะครับ
ยังอยู่อย่างยั่งยืน
มีคุณยายนะครับ แล้วก็
นี่แหละ
เนี่ยครับตักบาตรนะครับ
ผมก็เลย
เชิญร่วมทำบุญตักบาตร108นะครับ
ใช่
อันนี้นะครับเป็นนะครับ
เรา ทำดีแล้ว
ร่วม
ไปไหนกับเราตลอด
เชิญร่วมทำบุญตักบาตรประจำวันเกิดนะครับ
แม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว
เอาวันนี้เป็น
ก็สิ่งก็ติดตามเราไปตลอด
ปีนี้นะครับ ทางวัดนะครับได้จัดบุญผะเหวดนะครับหรือบุญมหาชาตินะครับ
ครับ ทางไหนก็ได้ครับทางไหนก็ได้ครับ
มีหลายกิจกรรมนะครับนะอันนี้ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นนะครับสักการะพระธาตุเก้ายอดนะครับ เป็นการสักการะพระธาตุเก้ายอด
อย่าง
ประจำจังหวัดยโสธรนะครับ
ที่กระผมได้
พระธาตุเก้ายอดนะครับ เจดีย์เก้ายอดนะครับ
บรรยาย ว่า แม้แต่ลายแมงสาบ
นะครับสวยงามนะครับสักการะได้นะครับ
นะครับว่า
จะมีนะครับป่าเป้านะครับป่าเป้านะครับ ผม
พ่อ
บรรยากาศงานครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นนะครับมหรสพนะครับหมอลำซิ่งนะครับ มีทั้งหมด3วัน3คืนนะครับ วันนี้เป็นวันที่3วันสุดท้ายนะครับ คืนที่3นะครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์นักดนตรีแล้วก็หางเครื่องนะครับ หมอลำกำลังนะครับแต่งกายแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะครับ ผมรอชมนะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศในงานนะครับ จะมีนะครับของกินนะครับ เยอะแยะนะครับ มีปลาหมึกย่างมีนะครับ ขนมเบื้องชาววังนะครับ มีเครื่องดื่มต่างๆนะครับยกเว้นแอลกอฮอล์นะครับ มีนะครับเด้งดึงด้วยนะครับ และก็คือนะครับจุดนะครับที่พิเศษที่สุดนะครับก็คือนะครับ
ขอแซ่บ
อันนี้คือพิเศษที่สุดนะครับ ก็คือ CMC นะครับ CMC
มาม่า มาม่าเหลือไหมมาม่า
CMC นะครับ CMC นะครับ โอ้โห คนนะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีนะครับ อาจารย์นะครับ คุณครูเกษียณนะครับคุณครูเกษียณครูการนะครับ
เราก็จะรวบรวมเงินนี้นะครับ สมทบทุนให้ทางวัด
ผม เต้นอยู่นะครับ
ได้ไป
ตอนนี้นะครับ
ผมบูรณ
อันนี้นะครับมีคณะกรรมการนะครับ CMC ก็จะหมดแล้วนะครับ
ะครับ
CMC ก็จะหมดแล้วนะครับ
เพื่อให้พวกเขาได้ เตรียมตัวนะครับตอนนี้
ฉลากหมดแล้วนะครับฉลากหมดแล้ว
พลอยได้มูลค่า1,000 กว่าบาท
ฉลากหมดแล้วนะครับ
ถือบัตรไว้
เนาะ ปีนี้นะครับจัดยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับนี่นะครับจะเป็นจุดนะครับกองอำนวยการนะครับทำบุญนะครับ จุดร่วมทำบุญนะครับ ผู้สาธารณชนที่มาร่วมงานนะครับ ก็จะมา ทำบุญที่นี่แล้วก็มาถวายต้นกันนะครับ หรือต้นเงินนะครับ ที่จะมาถวายที่นี่นะครับ จะแห่มานะครับ เขาเรียกว่า ต้นกันหลอนนะครับ ตามประเพณีนะครับ บุญผะเหวดและบุญมหาชาติของชาวอีสานนะครับ อันนี้คุณแม่ครับ แต่งกายสวยมากเลยครับ อันนี้นะครับครูตาคณะกรรมการนะครับ ผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ทำบุญตักบาตรนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ เป็นนะครับทรงเปิดโลกเสด็จนะครับ ลีลานะครับ เสด็จลีลานะครับ จากดาวดึงส์นะครับ ตอนนี้นะครับ
นะครับ ผม
บรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับหลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณนะครับ
ยังสงสัยอยู่ว่าคณะกลองยาวเราตกลงกันมีสองคณะทำไมวันนี้
หลวงพ่อ ปิดจุดนะครับ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพระครูนะครับขออภัยครับ หลวงพ่อพระครูนะครับ
เท่าที่ผมเห็นมีคณะเดียวนะครับ
ท่านได้นะครับมา
ก็ไม่ทราบว่าขัดข้องประการใด
ดูนะครับ มาดูมาให้รับกับสักการะนะครับ
น่าจะมา แจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ
ครับผม นี่นะครับ เป็นจุดนะครับทำบุญนะครับ
ก็เลยทำให้งานนี้กันกระทอดไป
นี้ร้านค้านะครับร้านค้าต่างๆนะครับมีนะครับเป๊ปซี่มีของนะครับ
หลายต้นหลายสิบต้นนะครับแต่กลองยาว
จิปาถะ
เห็นคณะเดียวนะครับ
เยอะแยะนะครับของกินนะครับ ตอนนี้นะครับคนยังไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ดึกเลยนะครับตอนนี้เวลานะครับ 1 ทุ่มนะครับ
ก็ไม่ได้ว่า คณะกลองยาวนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับ
25 นาทีนะครับ
คณะเดียวก็คงจะ
ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ไหวไม่ทัน ก็ต้องช้าเป็นธรรมดานะครับ แต
นี่นะครับจะให้ดูเต็มๆนะครับ
่ ผมไม่ได้รับ แจ้งว่าขัดข้องประการใดนะครับ แต่
โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ก็คงจะ
สวัสดีครับ